สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวเซียนเนาะ
ครับผม
บ่าวเซียนนำมาชมม้าสวยงามนะครับ
ลงมานำมาชมม้าอิสราเอล วันนี้ชมม้า เช่นเคยครับ
เขาเรียกพันธุ์อะไรครับนี่
เอ่อไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะแต่คล้ายบ้านเรานี่แหละ
มีตัวใหญ่ครับ
บ้านเรา เอา ตัวก็น่ากินอีก
เดี๋ยววันนี้จะให้ บ่าวเซียน จูงเนาะ
ครับผมม้าได้
จูงจูงม้าขี่ได้ไหม
ขี่ได้อยู่ฮะแต่ไม่มีอาน
<laughs> เราต้องใช้อานใช่ไหมถ้าลองขี่แบบนี้เป็นเจ็บหลังใช่ไหม
อ่า นี่เราอะ เจ็บ
อ๋อ อ๋อไม่เข้าเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ขออนุญาตครับ
โอ้
อ๋อ ดูดูดูคนกับม้าครับ ม้าตัวใหญ่กว่าคนดีครับเนี่ย <laughs> ไม่ตัวใหญ่เงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวใหญ่ครับ เขาเรียกพันธุ์อะไรเนาะครับนี่ มีมีทั้งหมดกี่ตัวนะ อาเซียน มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
มีทั้งหมดเจ็ดตัวครับพี่น้อง
เจ็ดตัวครับ ตัวนี้ คุณเนาะ
อืมคุณตัวเนี้ยคุณ เชื่องเชื่องมาก
ไอ้เชื่องเชื่องมาก
ม้าบ้านนี้เชื่อง
ดีดไหมครับเนี่ยมันดีดไหม
ไม่ดีดครับไม่ดีด
อืม
ไม่ดีดถ้ามันไม่กลัวนะแต่ถ้ามันกลัวมันก็เขาเรียกว่ามันไงมัน มันมันป้องกันตัวเองด้วยการดีดนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs>
แต่จะมีตัวตัวใหญ่เนาะ
อ่า ไม่มีตัวใหญ่ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
มีทั้งหมด เจ็ดตัวใช่ไหม
อ่ามีทั้งหมดเจ็ดตัวครับฟาร์มนี้
อ๋อเจ็ดตัว จะปล่อยไหมครับหรือว่าเลี้ยงขังอย่างนี้ตลอดเลย
เอ่อเลี้ยงขังตลอดครับ ปล่อยขี้เกียจไปตาม อืม
อ๋อไปไปใช่ไหมปล่อยไปเลยใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่ปล่อย มันก็จะไป
คือมี หัวอาหารมีอะไรให้เขากินไหมครับหรือว่ามีมีแต่
เอ่อ
หญ้าเฉย
บ้านนี้เขาจะให้เลี้ยงแต่หญ้าครับ
ๆเลี้ยงแต่หญ้า
ครับผมไม่มีไม่มีหัวอาหารเลย
แล้วทำไมโตไวเนาะโตตัวใหญ่มากเนาะประมาณกี่ปีครับประมาณนี้
อืม โตไป เอ่อนี่น่าจะสี่ห้าปีฮะ ตัวเมีย
สี่ห้าปีตัวเมียตัวเมียตัวเล็กกว่าตัวผู้ใช่ไหมครับนี่
ครับ ใช่ครับตัวเมียตัวเล็กกว่า
อ๋อนี่ตัวผู้
อันนี้ก็ตัวเมียเหมือนกันนี่เป็นลูกลูกของตัวนี้แต่ว่า
ตัวเมีย
พ่อพ่อพันธุ์มันตัวใหญ่ มันก็เลยตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
อ๋อแล้วแล้วตัวผู้เหรอครับนี่
ตัวผู้เป็นตัวนี้ ตัวใหญ่
นี่ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อสวยมากเลยครับ ดูหางครับเป็นพวงเลยครับ คือคุ้นมากครับ เชื่องเนาะ
อืม
เชื่องมากเห็นเห็นคนในเดินเข้ามาใกล้เลยครับ
เชื่องมาก
มาให้อาหารม้าเนาะ
ครับผมวันนี้มาให้อาหารม้าครับ มาให้ฟางม้า ช่วงเช้า
แล้วก็เย็นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าแล้วก็เย็นก็มาอีกรอบ วันนี้ให้สองรอบเช้าเย็น
คือเปิดประตูนี่ออกเลยไหมครับเนี่ยหรือยังไง
เอ่อครับผมดูมันก็เดินออกดอมดอมดอมออกไปขี้เกียจไปตาม
อืม <laughs> ไม่ได้เกี่ยวหญ้าสดไม่ได้เกี่ยวอะไรมาให้กินใช่ไหม
<laughs> อ่าไม่ครับกินแต่ฟางแห้ง ฟางก้อน เขาซื้อมาให้
อืม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่กินเยอะไหมครับประมาณ
เอ่อประมาณ ประมาณ ประมาณถังหนึ่งฮะประมาณสักสักห้าโลน่าจะได้อยู่ ต่อมื้อ
อืมห้าโลต่อมื้อ ให้ตอนเช้ารอบเดียวจบคือแล้วตอนเย็นมาอีกใช่ไหม
ใช่เช้ารอบเดียวจบแล้วก็ตอนเย็นค่อยเอามาให้
อืม
เอาให้มันมันก็กินทั้งวันนะฮะกิน เดี๋ยวให้มันก็กินของมัน
มีแต่หางเป็นพวงเป็นพวงเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟาร์มม้าในประเทศอิสราเอลครับ คือตัก เราตักใส่รถเข็นนี่ไปวางเลยใช่ไหม
อ่าตักเข็นแล้วก็ไปแบ่งไว้ตรงนี้ครึ่งก็ในรถเข็นอีกครึ่ง
อืม
เพราะว่ามันมีไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นไม่ยอมให้ตัวแดงๆกิน
อ๋อมีมีห่วงกันใช่ไหม
อ่ามีของมัน เราต้องเอามันไปแบ่ง มันจะได้กินคนละที่มันจะได้ไม่มี
อันนี้สีแล้วใช่ไหมสีแล้วเนาะ
สีละอ่ะฝันละ ฝันแล้ว
ตักใส่นี่ครับตักใส่ คอกมีล้อครับแล้วก็ไปวางไว้ครับแล้วเขาจะกินเองครับ
อืม
เลี้ยงเลี้ยงง่ายกว่าวัวบ้านเราไหมหรือยังไง
เอ่อเลี้ยงง่ายเหมือนกัน
เลี้ยงง่าย
ครับผม ไม่ยาก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งถ้าประเมินค่าเนี่ยก็น่าจะ
อืมหลาย
แสนนะ
ครับผมเลี้ยงอยู่ ห้าของ สองตัวที่ไม่เห็นหมด
คือคือไม่ขังไว้คอกมันนี่หรือคือไม่ขังไว้คอกครับหรือยังไง
ฮะ เอ่อเอามาไว้ข้างนอกให้มันได้ผสมพันธุ์นะ
อ๋อผสมพันธุ์ จะมีวิธีการดูไหมครับว่าผสมพันธุ์เนี่ยเขาเขาอยากเป็นสัตว์เมื่อไหร่หรือยังไงมีวิธีการดูไหม
เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาก็จะนับรอบนับอะไรอยู่เขาแกจะนับอยู่แกจะรู้อยู่
อ๋อนับรอบ
จะ
แล้วแล้วลูกมันล่ะครับลูกมัน
อ่ะ
ลูกมันเนี่ยคือจะเลี้ยงต่อหรือว่าขายครับ
เอ่อลูกมันช่วงช่วงนี้ยังได้น้อยอยู่ฮะยังแกยังเลี้ยงต่ออยู่
อ๋อยังเลี้ยงต่อ
ใช่
ประมาณกี่เดือนครับคลอดท้องแล้ว
อ๋อม้านี่ไม่รู้นะผมยังไม่เคย
อ๋อ
ครับผม ตั้งแต่มานี่ยังม้ายังไม่เคยออกลูกเลย
อ๋อยังยังยังไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่
คือเราจะเอามาให้อยู่ในคอกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือไม่ปล่อยครับหรือยังไงครับ
อ่าอันนี้คือยังไม่ให้ผสมพันธุ์
อ๋อยังไม่ผสมพันธุ์
ใช่ยังไม่ผสมพันธุ์
ยังไม่พร้อมใช่ไหม
ใช่ก็เลยไม่ปล่อย
อืม หมาครับหมาก็จะ หยอกหมาหรือกัดครับหมาเนี่ยมันกัดมาไหม
อ่ามันมันหยอกมันเป็นหมาต้อนเลย
หมาต้อนอ๋อหยอกม้า ตอนเย็นใช่ไหมครับที่จะเอามาเข้าคอกนี่หรือยังไงครับ
อ่ะอ๋อ
ตอนเย็นหรือ
ครับผมเย็นๆก็จะมาเข้าคอก
อ๋อเย็นก็จะเอามาเข้าคอก ตัวนี้มามาใหม่ครับเนี่ยเสื้อใหม่ครับตัวนี้ ตัวเล็กอยู่ครับ อันนี้ก็อยู่นานนะครับตัวนี้เห็นเห็นนานนะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ทำไมไม่ปล่อยครับหรือว่า กวนเพื่อนหรือว่าดีดเพื่อนนะ
ไอ้ตัวนั้นเหรอ
ใช่ครับ
มัน มันไม่ค่อยเข้ากับเพื่อน
อ๋อไม่ค่อยเข้ากับเพื่อน
ใช่แล้วทีนี้พอเพื่อนมันกินเพื่อนไม่ให้มันกิน
อืม
มันอด มันไม่ค่อยได้กินก็เลยไม่ปล่อยมัน ตัวนี้จะกลัวออกตัวกลัวหน่อย
กลัว
ใช่ถ้ามันมันกลัวมันก็เลย มันก็เลยป้องกันตัวเองด้วยการดีดมันชอบดีด
อืม
เพราะมันกลัว
เคยเคยดีดคนไหม
มันเคยดีดนะแต่หลบได้อยู่
อ๋อ <laughs> หลบได้ด้วยเหรอ
หลบได้ ต้องคอยหลบเอาคอยสังเกตถ้ามันดีดมันจะดีดเราต้องหลบอ่ะ
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับนี่
นี่ตัวผู้ครับ ตัวผู้
ครับหมาหมาก็จะกัดครับ กัดหรือมันหยอกหยอกใช่ไหม หมาเนี่ย
หมาหยอก
อ๋อหมาหยอก มีตัวที่สวยครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ผมว่าราคาน่าจะแพงน่าดูครับ เพราะว่า เชื่องครับ แล้วก็ ขี่ได้ครับ จะเป็นม้าแบบ อยู่โรงเรียนนะครับทางในจะเป็นโรงเรียนครับ เนี่ยครับเชื่องมาก เวลาขี่เขาก็จะเอาอานวางบนนี้นะครับ อานวางนี่แล้วก็ มีที่เหยียบเนาะ มีที่เหยียบให้ลงมา นี่ผมเห็นเขาขี่นะครับพอดีผมยังไม่เคยขี่เลย ผมยังไม่กล้าครับ หมากัดหางหางม้าดึงครับ <laughs> เออ ตื่นครับ ตื่นรถ อ๋อเราจะแบ่งใส่ อันนี้ไว้ใช่ไหมครับนี่
อ่าแบ่งแบ่งให้มัน สองกอง มีสองที่มันกินไม่งั้นมัน มันนี่
แย่งกันใช่ไหมครับ
มันหวง
อ๋อใส่ไว้นะครับนี่ก็จะมากินเองครับ เป็นฟางข้าวบาเล่นะครับ ฟางข้าวบาเล่อัดก้อน คือไว้แค่นี้ใช่ไหมครับนี่
ครับผม
อืม
สองตัวนี้กินด้วยกันได้อยู่ ส่วนสามตัวนี้มันจะกินอย่างเงี้ย ถ้าไอตัวขาวๆมันวิ่งมาเมื่อไหร่พวกนี้วิ่งหมด
อ๋อมันดีดใช่ไหม
อ่ามัน หวงตัวขาวนี่
อ๋อหวง
พวกนี้ก็กลัวกัน ไปเลยนะครับ เรียบร้อยการให้อาหารม้า
ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ